ไหลเข้ากลางมาที่ด้านนี้แหละครับคาตาไกโซนสายมาแล้ว อยู่ที่ด้านนี้ครับบอลรถผู้ชมเปิดแกนเข้ากลางมาที่ด้านเพชรนคร เปิดทัดไม่ดีนะครับอิสราเอลได้บอลอยู่ครับตีบอลออกซ้ายไปเอาแล้วครับอยู่ที่ทางด้านเส้นขวาซ้ายครับไปต่ออยู่ที่ทางด้านนี้แหละครับแดนกลางที่ทางด้านเอาแล้วครับนี่แหละครับอีกเป็นทางด้านของที่วัชชัยครับใส่ขวามาเป็นทางด้านที่นัทวุฒิแม่ก็เลื่อนนัทวุฒิปัดโค้ง โค้งออกหลังไป เอาละครับพยายามจะเน้นทุกดอกนะ พยายามจะเน้นทุกดอกนะครับ
พลิกได้พลิกได้
แต่ว่ายังไม่ดีพอ เอาละครับมาแล้วกระตาขยับมาที่ทางด้านวานรบกระชากราทีกระชี้รักชาติไหลเข้ากลางไปที่กระตาแล้วลูกบอลมาตัวนี้วงสายที่มาเอาแพ้จะออกได้บอลแล้วดึงเข้าขวาขยับเข้าซ้ายแล้วก็ฟาว โอ้โหไวเลยครับอสอนะใครไปสกิดข้อเท้าทางด้านแพทย์นครนะ อยากได้ลูกครับฟรีคิกของด้านทีมเอฟซีครับยอดทีมจากเมืองของครับวันนี้ โคจรมาพบกับยอดทีมอย่างทางด้านพยัคฆ์ลิเกครับของทางด้านผู้ใหญ่ข้าง ป่าโม สัญญาณหวีดมาจาก กระตาก ลูกนี้ใส่ขวา โอ้โหใกล้เคียงมากกระตาก
เอามาแล้วมาเอามาดูบอลดูบอลดูคนด้วยดูคนด้วย
ยอดใส่แทบขาดเลยขอบอลด้วย หมอบอยว่าเอาบอลมาที นะหมอบอยบอกเอาบอลมาที โอเคขอบคุณทางด้านตูนน้อยดีด้วยแต่โคตรตรงเลยอะเฮ้ยเพื่ออะไรวะน่ะเพื่ออะไรนะพี่นนท์ นนทางกลางครับใส่เสื้อสวยนะเสื้อสวยพี่นนท์ขอเสื้อหน่อยพี่
กลางเลยกลางพี่กลางเลยกลางเลย
โอ้โหนี่ไม่ถึงกูเลย จักริน วางขึ้นมาดูดี ตูนบ่งที่เข้ามา พญายมโอ้โหสะบัดหนีมาครับพญายมไหลขวาให้ต้อมธีรศักดิ์ไล่เส้นมาลูกนี้เก็บดีด้านอสครับตัดบอลได้ไหลเข้ากลางมาติดกระทะเอาลูกนี้บอลลบทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันลูกนี้ยังทันเจอทางด้านนี่แหละครับลูกบางเลียบเอ้ยลูกบางเลียบชื่ออะไรวะ ชื่อบางลับ
ขยับขยับหน่อยยับหน่อย
บางลับแอนบางเลียบ
สวย
แล้วก็ขวามาลูกนี้ติดอสครับโอ้โหแม่งโคตรดี กระโดดมาแล้วครับเก็บบอลที่ทางด้านนี่แหละครับแฮลุนดอ รอขยับออกซ้าย ยังได้อยู่ครับมีบอลขึ้นมา เปลี่ยนแกนมาด้านขวาแล้วครับที่ทางด้านอิสมาเอล ไล่มาที่ทางด้านนี่นะครับพอลูกพ่อไหลเข้ามาลูกนี้เปลี่ยนเข้ามา แต่เข้าไปก็มาชิดจับพิจริตจับพิจริตย้อนอิสมาเอลไหลเข้ามาเอาดิ รอเฮียแล้วไหลซ้ายลูกนี้ยิงไม่ยิงมาขยับมาลูกนี้เอามาซ้ายเรียบเลย อะไรวะเนี่ย
งาน